เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยช่วงเช้าของวันนี้กันดีก่อนครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเช้าวันนี้ เปิดชื่อ 4 ทีมเต็งจะคว้าตัวชนาธิป สรงกระสินธ์ไปร่วมทีม โดยกันนี้หลังจากที่พ่อจุ้งก้องภพนะฮะคุณพ่อของเจ้าเจคนนี้ออกมาเปิดเผยว่าทีมระดับ top four ของเจลีกเตรียมจะคว้าตัวชนาธิปในเร็ววันนี้ ซึ่ง 4 ทีมดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยคาวาซากิฟรอนตาเล่กัมบะโอซาก้านาโกย่าแกมปัสเอสและก็เซเลโซโอซาก้าโดยทางด้านคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางชนาธิปมาแล้วสุดท้ายแล้วจะเป็นทีมใดจะได้ตัวชนาธิปคนนี้ไปเติมเกมรุกให้กับทีมในฤดูกาลนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้กันอย่างแน่นอน โดยกันนี้ทางคุณพ่อจุ้งนะผมก้องภพสงกสินเนี่ยยังได้ยืนยันอีกว่าหากเจทำผลงานดีไม่มีอาการบาดเจ็บฤดูกาลนี้ย้ายสู่ทีมใหม่อย่างแน่นอนรวมถึงมีหลายทีมลีกชั้นนำของยุโรปก็สนใจในตัวของชนาธิปด้วยเช่นกันครับมานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิป สรงกระสินธ์คนนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ5 เกมแรกชนาธิป ธีราทรเจองานหนักที่ญี่ปุ่นอย่างแน่นอน โดยกันนี้ซึ่งมี2นักเตะทีมชาติไทยที่ให้แฟนบอลไทยตามรอเชียร์ในฤดูกาลนี้ ทั้งชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ตั้งเป้าจะพาทีมคอนซาเลซัปโปโรคว้าตั๋วไปลุยศึก ACL ให้จงได้รวมถึงธีราทร บุญมาทันที่เป็นแรงสำคัญของอังเก้ปอสเซโกกูในการพาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทวงคืนแชมป์เจลีกของญี่ปุ่น โดย 5 เกมแรกของศึกเจลีกในฤดูกาลใหม่นี้ของชนาธิป สรงกระสินธ์กับทางธีราทรมีดังต่อไปนี้ วันที่ 27 กุมภาพันธ์จะเจอกับทางโยโกฮาม่า FC วันที่ 6 มีนาคมจะเจอกับทางนาโกย่าแกมปัส วันที่ 10 มีนาคมจะเจอกับทางซาวาเช่ฮิโรชิมา วันที่ 13 มีนาคมจะเจอกับทางกัมบะโอซาก้า แล้ววันที่ 17 มีนาคมนั้นจะเจอกับทางอุระวะเรดไดมอนด์นั่นเอง ส่วนทางฝั่งของทางธีราทรกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นก็จะมีวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะฮะนัดเปิดสนามจะเป็นทางคาวาซากิฟรอนตาเล่เจอกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอส วันที่ 7 มีนาคมจะเจอกับทางซาวาเช่ฮิโรชิมาวันที่ 10 มีนาคมจะเจอกับทางอาวิสปาฟุกุโอกะ วันที่ 14 มีนาคมจะเจอกับทางอุระวะเรดไดมอนด์วันที่ 17 มีนาคมจะเจอกับทางโทคุชิมะวอเตสนะผมนี่นะฮะก็เป็นเกมการแข่งขัน5 นัดนะผมของทางฝั่งชนาธิปและก็ฝั่งธีราทรที่ต้องเจอศึกหนักหน่อยนะที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นแล้วอย่าพยายามหักโหมรักษาตัวเองให้ดีแม้ว่าจะช่วยทีมเต็มที่ก็ตามทีนะฮะก็ต้องดูแลตัวเองเต็มที่ด้วยเช่นกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สิทธิโชค ภาโสจากทางฉลามชลสู่โอกินาวาเพื่อพิสูจน์หัวใจของตนเอง โดยกันนี้ Official ให้แฟนบอลไทยได้ชื่นใจกันอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับทางสิทธิโชค ภาโสคนนี้กองหน้าดาวรุ่งที่เตรียมย้ายจากทางชลบุรี FC ไปอยู่กับทาง FC บริกิวทีมระดับอาเมจิยาสุดะหรือว่า J2 จากเกาะโอกินาวาในประเทศญี่ปุ่น โดยจากรังแห่งฉลามชลณท้องทะเลฝั่งอ่าวไทย สู่การเดินทางบนเส้นทางลูกหนังครั้งใหม่ยังท้องทะเลในเกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นที่ว่ากันว่าเป็นเกาะที่สวยงามราวกับสวรรค์บนดิน โดยแน่นอนครับแม้บรรยากาศในเกาะโอกินาวานั้นจะเป็นอย่างกับทางสวรรค์ทว่าการเดินทางครั้งนี้ของทางเจ้ายาไม่ได้ง่ายอย่างแน่นอนแต่ไม่ถึงกับเป็นนรกบนดินหรอกนะครับเพราะเราทราบกันดีว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเขาที่อดีตดาวรุ่งรายนี้เคยไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นต้องย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วคาโงชิมะยูไนเต็ดเทมาศึกเจลีก 3 ที่ญี่ปุ่นให้ทำการยืมตัวเจ้ายาคนนี้จากทางชลบุรี FC ซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นและด้วยปัจจัยมากมายทั้งการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนใหม่ภาษาอายุที่ยังน้อยสภาพจิตใจความเหงาอาหารอากาศและอีกหลายอย่างมากมายทำให้เขาคนนี้ได้โอกาสในการลงสนามเพียงแค่ 5 เกมพร้อมกับพกน้ำตาและความผิดหวังกลับบ้านไป โดยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาแล้ว 3 ปีเต็มเจ้ายาคนนี้ก็โตขึ้นมาและการโตขึ้นก็ทำให้เขารู้แล้วว่าความผิดหวังมันเป็นแค่เรื่องธรรมดา เขาเคยจมดิ่งกับเรื่องนอกสนามจนน้ำหนักตัวเพิ่มยิ่งขึ้นนะฮะ จนเขาเนี่ยได้ฉายามาว่านักเตะพะโล้ใหญ่ห่วยเขาเคยคิดจะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วเพราะจับต้นชนปลายกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามาไม่ถูกเขาเคยหลุดจากทีมชาติไทยชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2020 กันด้วยเขาเคยเป็นส่วนเกินของทางชลบุรี FC ที่ปล่อยยืมตัวไปหาประสบการณ์กับทางตราด FC เนื่องจากไม่มีที่ว่างตัวจริงให้กับเขาได้ลงเล่นนั่นเองและก็มีอีกหลายความผิดหวังที่เขาได้พบมาตั้งมากมายเมื่อกลับมาจากญี่ปุ่นและเขาก็ได้ผ่านมันไปได้เขาจึงเริ่มรู้มาว่าความผิดหวังมันไม่มีทางหายไปจากตัวเราตลอดกาลอย่างแน่นอนมันจะวนเวียนไปมาหาสู่เราอยู่เสมอสิ่งที่เราทำได้และต้องทำใจก็คือจงเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันและสู้กับมันให้สนุกที่สุดอย่ายอมแพ้ซึ่งเมื่อเขาเริ่มสู้เขาก็เริ่มสนุกเมื่อเขาไม่ยอมแพ้เขาก็จะไม่แพ้ โดยสิทธิโชคคนนี้กลับมาอยู่ในสปอตไลท์กันอีกครั้งนะฮะเมื่อย้ายไปอยู่ที่ทางตราด FC และก็ยิงได้ 2 ประตูจากการลงสนาม 9 นัดซึ่งในเรื่องรูปแบบการเล่นนั้นเขาได้รับคำชมเป็นอย่างมากมายจากการถอยตนเองมาอยู่ในเล่นในรูปแบบกองหน้าตัวต่ำเหมือนเป็นตัวอิสระโดยมีประตูสุดประทับใจที่สามารถยิงครึ่งสนามได้แบบสุดงดงามในเกมที่บุกไปแพ้พีทีประจวบ FC ไป 2-4 ถึงตอนนี้ผมว่าใจของเขาเนี่ยกลับมาแล้วล่ะที่อยากจะพิสูจน์ตนเองกันอีกครั้งอยากจะเก็บข้าวของและก็ออกเดินทางสู่ดินแดนอาร์ไทยเต็มทีกันแก่แล้วรอแค่เวลาไฟเขียวจากทางญี่ปุ่นเท่านั้นเนื่องจากตอนนี้การเดินทางยังมีขีดจำกัดเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ณ เวลานี้ ซึ่งการไปครั้งนี้ของทางสิทธิโชคนั้นจะไม่มีแล้วความเหงา ความเบื่อ ความนอย ความกลัว ความไม่สู้ เพราะหัวใจของเขาได้เคลือบความแข็งแกร่งที่เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นจากอายุที่เพิ่มขึ้นถึง3ปี มันจะมีแต่คำว่าความอยากจะเอาชนะ ความอยากจะพิสูจน์ตนเอง ความอยากจะลุย ความอยากจะลงสนาม ความอยากจะยิงประตูได้ และก็พกใส่กระเป๋าเดินทางไปด้วย ไปเลยไอ้น้องครับผม ไปเลยเจ้ายา ไปพิสูจน์ตนเองที่ลีกญี่ปุ่นให้รู้ว่าเองนั้นมาจากประเทศไหน ก็ถือว่างานนี้นะผมก็ประสบความสำเร็จเป็น official เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เจ้ายาสิทธิโชค ภาโสคนนี้ก็ไปอยู่ยังเจลีก2ของญี่ปุ่นนั่นเอง ก็งานนี้ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็สู้เต็มที่อย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายๆนะฮะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สู้กันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แบงค็อกส่งจักริดผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าลุล่วงด้วยดี โดยกันที่ความเคลื่อนไหวของทางแข้งเทพทรูแบงค็อกนั้น ทีมในศึกไทยลีก1ส่งเจ้าไอจักริดเวชพิลมฟูลแบ็กดาวรุ่งของสโมสร เข้ารับการผ่าตัดอาการเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าด้านซ้ายฉีกขาดที่โรงพยาบาลกรุงเทพ โดยทีมแพทย์ชำนาญการ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้รับอาการบาดเจ็บในแมตช์อุ่นเครื่องเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งผลการผ่าตัดลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะ และก็เตรียมเข้าสู่โปรแกรมพักฟื้นกันต่อไป ยังไงงานนี้ก็ขอให้เจ้าไอซ์คนนี้หายไวๆก็แล้วกันนะฮะ ส่งกำลังใจไปให้เขากันด้วยนะครับ เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ จะดูแลเป็นอย่างดี สวัสดิ์แคทมั่นใจรั้งจีดี้คานยุคอยู่ต่อซีซั่นหน้าได้อย่างแน่นอน โดยงานนี้ผมยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะฮะ เมื่อทางบิ๊กโคราชเชื่อว่าจีดี้คานยุคต่อสัญญาอยู่กับทีมต่อไปหลังทำผลงานอย่างสุดยอดในขณะนี้ ชี้ดูแลหลังบ้านเป็นอย่างดี และมีแผนจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้อีกด้วย โดยนางจีดี้คานยุคเพลย์เมเกอร์ชาวอิสราเอลนะฮะไม่ประสบความสำเร็จในการค้าแข่งกับทางบุรีรัมย์ก่อนยกเลิกสัญญาและก็ย้ายมาร่วมทัพนครราชสีมามาสด้า FC แบบไม่มีค่าตัวในช่วงเลกที่ 2 นี้ พร้อมทั้งยอมลดค่าเหนื่อยให้ลงกว่าประมาณ 4 เท่านะฮะ เพื่อพิสูจน์ตนเองในศึกโตโยต้าไทยลีกว่าเขาดีพอว่าที่จะถูกปรามาสเอาไว้ไหม ซึ่งผลงานการลงเล่นกับทีมสวัสดิ์แคททั้ง 6 เกมนั้นผลปรากฏว่าเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยให้ทีมเก็บไปแล้วถึง 16 แต้ม จากการชนะรวด 5 นัด ก่อนจะบุกไปเสมอกับทางเชียงราย ในเกมล่าสุดทำให้แฟนบอลโคราชนั้นหวั่นวิตกกังวลว่า ผลงานชั้นอ๋องเช่นนี้ จะไปเตะตาทีมใหญ่ที่เข้ามาฉกตัวไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้หรือไม่ ในเรื่องนี้ทีมงานข่าวนะผมได้สอบถามไปยังผู้บริหารของทีมนครราชสีมามาสด้า FC ท่านหนึ่ง งานนี้ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อนะฮะ ซึ่งมีความมั่นใจมาว่าคานยุคคนนี้กำลังมีความสุขทั้งในและก็นอกสนาม และก็พร้อมจะขยับค่าเหนื่อยเพิ่มเติมในการต่อสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ พร้อมทั้งยังเชื่อมาว่าสไตล์การเล่นของดาวเตะชาวยิวรายนี้ไม่เหมาะกับทุกทีมและสำหรับทางสวัสดิ์แคทเนี่ยถือแล้วว่าลงล็อกเป็นอย่างมากมายกับระบบการเล่นของทีม โดยเขาได้บอกว่าเขาคนนี้ทำผลงานได้ดีมากเลยนะแต่เรานั้นก็ห่วงเรื่องการล้าของเขาเหมือนกันเพราะเขาลงเล่นทุกเกมและก็เตะถี่ยิบมากรวมถึงสะสมใบเหลืองติดตัวไว้ตั้งแต่อยู่ทางบุรีรัมย์3ใบแล้วอีกแค่ใบเดียวก็จะติดโทษแบนเราก็หาโอกาสที่จะพักเขาอยู่เหมือนกันรวมถึงคนอื่นๆในทีมกันอีกด้วย โดยกันนี้ถ้ามีทีมใหญ่สนใจเขาผมก็ยังเชื่อมาว่าไม่ใช่ทุกทีมนะที่ได้เขาไปแล้วจะ work เพราะมันอยู่ที่แท็กติกรวมไปถึงองค์ประกอบในทีมกันอีกด้วยเขาเล่นสไตล์ตัวรุกอิสระทำให้เขามีอิสระในการสร้างสรรค์เกมเขาทำได้ดีแต่ถ้าไปกำหนดบทบาทให้กับเขาก็อาจจะทำผลงานออกมาได้ไม่ดีตอนนี้ผมยังมั่นใจมาว่าเขามีความสุขที่อยู่กับทางโคราชครับผู้บริหารทีมสวัสดิ์แคทก็ได้กล่าวเอาไว้ โดยโปรแกรมต่อไปของทางนครราชสีมานั้นจะออกไปเยือนสุโขทัย FC ในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ที่สนามทุ่งทะเลหลวงสเตเดียมเตะกันเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปครับใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะจ๊ะช่อง T-Sport และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ